ฟอร์บังซึ่งเป็นคณะทูตฝรั่งเศสและได้ยศขุนนางในอยุธยาได้เล่าถึงพระเพทราชาหรือพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่มีนามว่าสมเด็จพระเพทราชาเมื่อครั้งยึดอำนาจสมเด็จพระนารายณ์มหาราชไว้ว่าเมื่อตอนที่ข้าพเจ้าได้กลับมาถึงกรุงปารีสได้ สองถึงสาม เดือนก็ได้ทราบข่าวว่าพระเพทราชาขุนนางผู้ใหญ่คนหนึ่งได้เข้าปกครองสยามถึงแม้ข้าพเจ้าไม่ได้เห็นกับตาแต่ถ้าวิเคราะห์ดูรายงานต่างๆก็จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสยามนั้นส่งผลต่อพระราชสัมพันธ์ไมตรีระหว่างพระเจ้าอยู่หัวของเรากับพระเจ้ากรุงสยามเป็นแน่การยึดอำนาจครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงสภาวะของประเทศสยามและพระราชวงศ์ผู้เกี่ยวข้องในตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ในประเทศสยามข้าพเจ้าสังเกตเห็นอยู่ในใจแล้วยิ่งเกิดเรื่องรูอันชาวฝรั่งเศสที่ถูกจำคุกก็ยิ่งทำให้ข้าพเจ้าสังเกตเห็นว่าวันใดวันหนึ่งจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น